สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตบ้านดินนะครับ ตอนนี้ผม ก็จะเข้า เดือนที่ 6 แล้วนะครับ ของการเริ่มทำบ้านดินนะครับ ทำคนเดียวนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบเนาะสำหรับ ถ้าเรารีบเราก็เหนื่อยเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านอันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับโอเคเข้ามาก็ด้านซ้าย จะเป็นห้องลูกสาวนะครับ ตรงนี้ก็จะทำก้อนดิน ส่วนด้านขวาก็จะเป็นห้องผมนะครับ ตอนนี้ ก็วันนี้เราก็จะมาทำการก่อ ห้องนี้นะครับ แต่วันนี้น่าจะ ก่อไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าผม ผสมดินไว้ไม่เยอะครับ ผสมดินไว้ ประมาณ ไม่ถึงครึ่งกระบะครับ เดี๋ยวมาดูการก่อนะครับ ก่อนก่อนะ ก็พรมน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะให้ ปูนดูดน้ำนะครับ พอเวลาเราใส่ดินก็มันก็จะ ซับแน่นขึ้นมามากนะครับ ก็ใส่ดินนะครับ ให้นูนๆขึ้นมานะครับ นูนขึ้นมาแล้วก็พอเวลาเรา วางก้อนดินนะครับ ก้อนดินก็จะแบะออกนะครับ ก้อนดินก็จะบีบตัวออกนะ ซ้ายขวานะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ของการก่อทุกชั้นนะครับ ก็ก้อนดินนะ เราก็เล็งนะครับ เราจิกหัวลงนิดนึง แล้วเราก็ดันก้อนดินขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ด้านหน้าเนี่ย ก็มีก้อนดิน ติดเขาเรียกอะไรนะ ก้อนดินให้มันแน่นนะครับ การก่อนะครับ ก็ ทำไม่ยากครับ ก็เราก็ก่อไปเรื่อยๆนะครับ ทำตามรูปแบบนี้แหละครับ แต่เนี่ยก้อนดินมันอยู่ไกลนะ ผมไปเก็บไว้ ตอนแรกๆนะครับ ไกลมากเลย อ่ะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ หินเจียผมก็จะไม่ใช้แล้วครับ ผมจะไปใช้เลื่อยนะครับ อันนี้ผมไปซื้อมาใหม่นะ ก็จะเป็นเลื่อยที่เขาใช้ตัด อิฐมวลเบานะครับ โอ้โห เอามาใช้กับการตัดดินเราก็โอเคมากเลยครับ ผมก็ชอบเลยนะครับ เพราะว่า ก้อนดินของเราอ่ะ ถ้าเราใช้มีดพร้าครับ พอเวลาเราฟันบางครั้งมันจะไม่เรียบเหมือนเราใช้เลื่อยตัดนะครับ ผมก็เลยว่าเลื่อยดีกว่านะ ส่วนด้านข้างอ่ะ ที่ยื่นออกมาผมก็จะใช้มีดพร้า เป็นตัวอันนี้นะครับ นี่นะครับก้อนดินนะครับ กดหัวลงนิดนึงนะ แล้วก็ ดันให้มาชิดด้านหน้านะครับ ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ก้อนดินตัดตลอดอยู่แล้วครับ เราก็ทำไปสบายๆไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ทำใจเย็นๆนะครับ มีสติในการทำนะเพราะว่า ตอนผมเดินเข้ามาเนี่ยผ่านก้อนดินนู่นนี่นั่นก็ต้องค่อยๆเดินนะครับ ทำสบายๆใจเย็นๆไปเรื่อยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูตัวนี้นะครับ ก้อนดินของเรานะเราจะต้องวาง ตรงกลางตลอดนะครับเพื่อที่จะให้การถ่ายน้ำหนักเนาะเพราะว่ากำแพงบ้านดินของเราเป็นการ ถ่ายน้ำหนักนะครับส่วนตรงไหนที่เรา เติมไม่เต็มนะเราก็ ทำการ ตัดก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็มาอัดให้เต็มนะแล้วส่วนก้อนใหญ่เนี่ย เราก็จะทำการถ่ายน้ำหนักให้เราวางก้อนดินอยู่ตรงกลางตลอดนะครับ แล้วก็ จะให้มันต้องล็อกกันทั้งหลังเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะอัดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ที่ว่าตอนแรกผมจะไม่ก่อนะครับ เพราะกะรอให้หมดฝนก่อนนะครับ แต่ผมไปเจอไก่ผมเนี่ยครับป่วนเหลือเกินนะครับผมก็เลยจะต้องก่อปิดตรงนี้นะครับเพราะว่าไก่ผมเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ พอเห็นดินนะครับโอ้โหเป็นไงครับนั่นครับมาแล้วครับหนึ่งตัวเนี่ยครับเดินเหยียบ อย่างนี้เลยครับผมทำก้อนดินเสร็จปุ๊บมาเลยครับเหยียบก้อนดินผมเลย โอ้โหผมก็เลยจะก่อกั้นไว้นะครับเพราะว่า ผมจะทำ ก้อนดินห้องนี้กับห้องลูกสาวนะครับ แล้วเนี่ยพอไก่มาเหยียบนะครับถ้าเหยียบตรงกลางไม่เป็นไรนะครับมันชอบเหยียบหมิ่นๆนะครับทำให้ ก้อนดินเสียรูปนะครับผมก็จะเลย จะมากั้นห้องตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องก่อ นี่คือการ ก่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะก่อผ่าฝนเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยกรมอุตุมาว่าเดือนนี้ ฝนจะตกหนักนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับไม่รู้จะตกตอนไหนเลยนะครับแต่ผมก็จะ รีบก่อ ให้เสร็จก่อนนะครับ ผมก็ไม่อยากให้มันโดนฝนนะครับ เพราะว่าโดนแล้วมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ชะล้างหน้าดิน ชะ ก้อนดินออก มันก็ทำให้ดินเสียหาย แล้วก็ดินก็ติด พื้นเยอะแยะนะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะ ให้ดินโดนฝนสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้กลัวพังครับ แต่ว่า มันเลอะครับ และทีนี้พอก้อนดินลงมานะครับ ผมทำท่อน้ำไว้ตรงนู้นนะครับ ที่เคยท่วม ผมก็กลัวก้อนดินนะครับ ดินเนี่ยมันจะเข้าไปตันท่อน้ำท่ออะไรเนี่ยครับ ผมก็เลยไม่อยากให้โดนฝนมากนะครับ นี่นะครับการก่อนะ เห็นไหมครับ กดหัวลงไปนิดๆนะครับ เห็นไหมก้อนดินเหลวนะครับ มันก็เรากดลงมา ก้อนดินก็จะบิดตัวออกมานะครับ ซ้ายขวานะครับ การก่อบ้านดินก็มีแค่นี้ครับผม ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ผมทำคนเดียวผมยัง ทำได้เลยครับ คนที่กำลังคิดจะทำนะครับ ผมแนะนำเลยครับ ทำตามใจเราเลยครับ คิดอะไรลงมือทำเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ ขอแค่เรามีการวางแผนให้ดีนะครับ คิด ก่อนนะครับว่า เราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ เราจะทำบ้านในรูปแบบไหน แล้วก็ต้องเผื่อด้วยนะครับว่า ถ้าเรามาทำแล้ว เราจะมีรายได้จากไหนด้วยนะครับ อันนี้ เผื่อบางท่านอาจจะคิดว่า มาอยู่บ้านแล้วไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับ ก็อยู่บ้านก็ใช้เยอะเหมือนกันครับ วางแผนให้ดีครับ ต่างคนต่างความคิดเนาะ ผมก็แค่จะมาบอกเฉยๆนะครับ <laughs> ให้คิดดีๆก่อนทำนะครับ อ่ะ เป็นที่เรียบร้อยครับ บ้านดิน การก่อวันนี้นะ ก็จะก่อแค่นี้แหละครับ นี่นะครับ ฝนมาแล้ว มืดตึ๊บเลยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะตกไหม นี่นะครับ วันนี้ก่อเรียบร้อยแล้ว ก็ก่อแค่วันละ4ชั้น5ชั้นนะครับ นี่นะครับ ก้อนดินเห็นไหม จะต้องตัดตลอดนะครับ ก้อนเล็กก้อนใหญ่เพื่อที่จะให้อะไรครับ ให้เขาถ่ายน้ำหนักนะครับ นี่ครับ เราก็จะก่อประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูแค่นี้ครับผม การทำงานของผมก็จะทำวันละนิดวันละหน่อยของผมแค่นี้แหละครับ เนี่ยก็ทำทั้งหมดนี่ก็ไม่ถึง 2 ชั่วโมงครับ เพราะว่าผมทำแล้วผมก็ไปนอน แล้วก็มาทำตอนบ่าย ก็จะมาอัปเดตบ้านดินให้ดูประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ